1 นาทีมีเคล็ดลับ เอาตัวเองไปอยู่ใกล้คนสำเร็จหรือคนประเภทเดียวกัน หรือ role model ที่คุณต้องการเป็น คนรวยที่คุณอยากประสบความสำเร็จเหมือนเขา นี่คือทางลัดที่ง่ายที่สุดที่จะทำให้เรานั้นกลายเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยได้แบบรวดเร็ว เพราะการที่คุณไปอยู่ใกล้คนสำเร็จ คุณจะกลายเป็น 5 คนค่าเฉลี่ย คนที่คุณคบ ถ้าคุณอยากเป็นเหมือนนกอินทรีจงหยุดว่ายน้ำกับเป็ดได้แล้ว วันนี้จงเลือกคนที่คุณคบ 5 คนที่คุณแวดล้อมด้วย คือค่าเฉลี่ยของคุณ และมันเป็นสูตรสำเร็จง่ายที่สุดก็คือการที่คุณเอาตัวเองไปอยู่ใกล้คนสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นสัมมนา ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอ ไม่ว่าจะเป็นคนสำเร็จต่างๆ ที่คุณต้องการปรารถนาเป็นเหมือนเขา คุณเอาแนวคิดของเขามา เสพความคิด เสพอารมณ์ เสพนิสัยที่เป็น role model ของคุณค่ะ